สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยครับมีคลิปใหม่ๆ ให้รับชมทุกๆวันขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชมด้วยดีเสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนมีคลิปใหม่ๆจะได้ดูก่อนใคร พยูนเป็นสัตว์ป่าสังวนชนิดหนึ่งตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 เป็นสัตว์น้ำชนิดแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการกำหนดให้เป็นสัตว์ป่าสงวนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในทะเลเขตอบอุ่นมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าดูกองดูกอนอยู่ในอันดับพยูนไซรีเนีย วิวัฒนาการ มีการศึกษาพยูนในทางวิทยาศาสตร์เป็นครั้งแรกในค.ศ. 1776 โดยได้ตัวอย่างต้นแบบจากที่จับได้จากน่านน้ำแหลมกู๊ดโฮปถึงฟิลิปปินส์ เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายโลมาและวาฬเดิม จึงถูกจัดรวมอยู่ในอันดับเดียวกันคือซีเทเชีย แต่จากการศึกษาลักษณะโครงสร้าง โดยละเอียดพบว่ามีความแตกต่างกันมากกล่าวคือมีขนาดเล็กกว่าหัวกลมรูจมูกแยกจากกันปากเล็กมีฟันหน้าและฟันกรามพัฒนาดีไม่เป็นฟันยอดแหลมธรรมดาอย่างวาฬ 5 และมีเส้นขนที่ริมฝีปากตลอดชีวิตในค.ศ. 1816 อองรีมารีดูครอแต้เดอ แบลงวีน นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสได้แยกความแตกต่างระหว่างพยูนกับโลมา และวาฬออกจากกัน และจัดพยูนเข้าไว้ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกีบในอันดับไซรีเนีย โดยนับว่าพยูนมีบรรพบุรุษร่วมกันกับช้างมาก่อน นอกจากนี้การศึกษาซากโบราณของพยูนในสกุลเอียเตอรอยดีสในประเทศอียิปต์ ยังพบว่ามีลักษณะบางอย่างเหมือนและใกล้เคียงกันกับโมรติริอัม ซึ่งเป็นต้นตระกูลของช้างยุคอีโอซีนตอนต้น หรือเมื่อประมาณ 40 ล้านปีมาแล้วเอียเตอรอยดีส เป็นสัตว์มีสี่ขามีฟันครบและอาศัยอยู่ในน้ำต่อมามีวิวัฒนาการ เพื่อให้อาศัยอยู่ในน้ำได้ดีขึ้น โดยขาหลังจะลดขนาดลง และหายไปในที่สุด ส่วนขาหน้าจะเปลี่ยนแปลงไปมีลักษณะคล้ายใบพาย เพื่อให้เหมาะสมกับการว่ายน้ำ จากนั้นก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นพยูนในปัจจุบัน ลักษณะและพฤติกรรม พยูนมีรูปร่างคล้ายแมวน้ำขนาดใหญ่ที่อ้วนกลมเทอะทะครีบมีลักษณะคล้ายใบพาย ซึ่งมีวิวัฒนาการมาจากขาหน้าใช้สำหรับพยุงตัว และขุดหาอาหารไม่มีครีบหลังไม่มีใบหูตามีขนาดเล็กริมฝีปากมีเส้นขนอยู่ โดยรอบตัวผู้บางงอตัว เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นจะมีฟันคู่หนึ่งงอกออกจากปากคล้ายงาช้างใช้สำหรับต่อสู้ เพื่อแย่งคู่กับใช้ขุดหาอาหารในตัวเมียมีนมอยู่ สองเต้าขนาดเท่านิ้วก็ยาวประมาณ 2 เซนติเมตร อยู่ถัดลงมาจากขาคู่หน้าสำหรับเลี้ยงลูกอ่อนมีลำตัว และหางคล้ายโลมาสีสันของลำตัวด้านหลังเป็นสีเทาดำหายใจทางปอด จึงต้องหายใจบริเวณผิวน้ำ 1-2 นาทีอายุ 910 ปีสามารถสืบพันธุ์ได้เวลาท้อง 914 เดือนปกติมีลูกได้ 1 ตัวไม่เกิน 2 ตัวแรกเกิดยาว 1 เมตรหนัก 1520 กิโลกรัมใช้เวลาตั้งท้องประมาณ 1 ปีกินนม และหญ้าทะเล ประมาณ 2-3 สัปดาห์หย่านมประมาณ 8 เดือนอายุ ประมาณ 70 ปี โดยแม่พยูนจะดูแลลูกไปจนโตขนาดเมื่อโตเต็มที่ ประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตรน้ำหนักเต็มที่ได้ถึง 300 กิโลกรัม พยูนสามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานราว 20 นาที เมื่อจะนอนหลับพักผ่อนพยูนจะทิ้งตัวลงในแนวดิ่ง และนอนอยู่นิ่งๆกับพื้นทะเลราว 20 นาที ก่อนจะขึ้นมาหายใจอีกครั้งหนึ่ง อาหารของพยูนได้แก่หญ้าทะเลที่ขึ้นตามแถบชายฝั่งและน้ำตื้นโดยพยูนมักจะหากินในเวลากลางวัน และใช้เวลานานถึง 8 ชั่วโมงต่อวัน 6. พฤติกรรมการหากินจะคล้ายกับหมู โดยจะใช้ครีบอกและปากดุนพื้นนอทรายไถไปเรื่อยๆจนบางครั้งจะเห็นทางยาวตามชายหาดจากพฤติกรรมเช่นนี้พยูน จึงได้ชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า หมูน้ำ หรือหมูดุด ในแถบจังหวัดจันทบุรี 7. บางตัวที่เชื่องกับมนุษย์อาจเกาะกินตะไคร่บริเวณใต้ท้องเรือได้ 8. การกระจายพันธุ์และการอนุรักษ์ พยูนพบได้ในทะเลเขตอบอุ่นอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่ชายฝั่งของแอฟริกา ตะวันออกมหาสมุทรอินเดีย ทะเลอันดามันอ่าวไทย ทะเลจีนใต้ ทะเลฟิลิปปินส์ ทะเลซูลู ทะเลเซเลบีส กชวาจนถึงโอเชียเนีย โดยปกติแล้วมักจะไม่อาศัยอยู่น้ำที่ขุ่น สำหรับสถานะของพยูนในประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤต เนื่องจากถูกคุกคามอย่างหนักในเรื่องถิ่นที่อยู่อาศัย ทำให้พฤติกรรมการหากินเปลี่ยนไปกลายเป็นมักจะหากินเพียงลำพังตัวเดียว ปัจจุบันในประเทศไทยเหลืออยู่เพียงที่เดียวคือ บริเวณหาดเจ้าไหม และรอบๆเกาะลิบงจังหวัดตรังเท่านั้น และอาจเป็นไปได้ว่ายังมีเหลืออยู่แถบทะเลจังหวัดระยอง แต่ยังไม่มีรายงานที่มีข้อมูลยืนยันถึงเรื่องนี้เพียงพอ ในวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2549 มีชาวประมงจับพยูนตัวหนึ่งได้ที่อ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรี หลังจากการหายตัวไปนานของพยูนในแถบนี้ นานถึง 34 ปี ตัวสุดท้ายที่จับได้ในบริเวณนี้ คือเมื่อพุทธศักราช 2515 พยูนตัวดังกล่าวมีความยาว 2 เมตรน้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม ในพุทธศักราช 2554 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ได้ทำพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่า ด้วยการอนุรักษ์ และการจัดการพยูนและแหล่งที่อยู่อาศัยของพยูน โดยครอบคลุมพื้นที่อาศัยของพยูนทั้งหมดระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมกับโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาติเกิดอนุสัญญาว่าด้วยชนิดพันธุ์ที่มีการเคลื่อนย้ายถิ่น โดยที่ประเทศไทยนับเป็นประเทศที่ 20 ที่ลงนามในบันทึกความเข้าใจนี้ มีรายงานว่าประเทศที่มีประชากรพยูนที่หลงเหลืออยู่มากที่สุดคือออสเตรเลีย มีอยู่ประมาณ 20,000 ตัว 9 โดยสถานที่ที่พบมากที่สุดคืออ่าวชาร์กทางภาคตะวันตกของประเทศ มีประมาณ 10,000 ตัวคิดเป็นร้อยละ 12.5 ของประชากรพยูนทั่วโลก เพราะเป็นสถานที่อุดมไปด้วยหญ้าทะเล 16 ขณะที่ในประเทศไทยสถานที่ที่เป็นแหล่งอาศัยแหล่งสุดท้ายของพยูนคือทะเลจังหวัดตรัง โดยพบที่รอบๆเกาะลิบมากที่สุด คาดว่ามีราว 210 ตัว ซึ่งเป็นข้อมูลจากการสำรวจในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2557 โดยเฉพาะที่เกาะลิบนั้นเป็นที่อาศัยของจำนวนประชากรพยูนในประเทศมากถึงร้อยละ 6070 ซึ่งปัจจุบันถูกคุกคามอย่างหนัก โดยมีการล่าเอาเนื้อกระดูก และเขี้ยวไปขายตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ มีการคำนวณว่าหากพยูนในน่านน้ำไทยตายปีละ 5 ตัวพยูนจะหมดไปภายใน 60 ปี 11 และเหลือ 169 ตัวในการสำรวจเมื่อปีพุทธศักราช 2567 ความเชื่อ พยูนเป็นสัตว์ที่ทำให้นักเดินเรือในยุคกลางเชื่อว่าคือนางเงือก เนื่องจากแม่พยูนเวลาให้นมลูกมักจะกอดอยู่กับอก และตั้งฉากกับท้องทะเลทำให้แลเห็นในระยะไกลคล้ายผู้หญิงอยู่ในน้ำพยูนมีชื่อเรียกในภาษามลายูว่าดูยุงหรือดูยง ดูยุง แปลว่าหญิงสาว 7 หรือผู้หญิงแห่งท้องทะเล 12 มีนิทานพื้นบ้านเล่าว่าพยูนเดิมเป็นนอผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ และอยากกินหญ้าทะเลผู้เป็นสามี จึงไปนำหญ้าทะเลมาให้แต่ว่ายังไม่พอใจ จึงลงไปกินหญ้าทะเลเองในน้ำ เมื่อน้ำทะเลขึ้นก็กลายเป็นพยูนไป และได้ให้สัญญากับสามีว่า หากต้องการพบให้ปักเสาไม้ลงไปหนึ่งเสา และจะมาที่เสานี้ตามที่เรียก 11 มีความเชื่อว่าทั้งเนื้อกระดูกและเขี้ยวพยูนมีคุณสมบัติทางเมตตามหานิยม เขี้ยวพยูนมีชื่อเรียกเฉพาะในแวดวงการค้าในตลาดมืดว่า งาช้างน้ำ ทั้งเขี้ยวและกระดูกพยูนมีราคาซื้อขายที่แพงมาก โดยมักนำไปทำเป็นหัวแหวนเหมือนกับหนามปลากระเบน 11 นอกจากนี้แล้ว ยังเชื่อว่าน้ำตาพยูนและเขี้ยวพยูนมีอำนาจทำให้เพศตรงข้ามลุ่มหลงคล้ายน้ำมันพราย ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด และไม่ควรทำตามอย่างยิ่ง เพราะไม่สามารถเป็นจริงได้ 13 ในปัจจุบันยังพบผู้ลักลอบตัดเขี้ยวพยูนเพื่อนำไปทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ โดยไม่คำนึงถึงการเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์ดังกล่าว